หลวงไข่ ฮัลโหลฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หลวงไข่มันเบื่อบางทีมันก็ไม่อยากเล่นอะไม่รู้จะบอกยังไงเราก็พูดไม่ถูกนะเวลาเล่นอะไรไปนานๆมันก็เบื่อกันบ้างอันนี้หลวงไข่พามาตะลุยนะฮะที่เก็บเวลที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดถัดมาจากไปอนูบิสนะครับมีอีกที่ผมไม่เคยไปเกฟเฟเนียนะฮะไม่กล้าไปนะฮะกลัวไปแล้วตายนะฮะถึงหลวงไข่จะเป็นสายแข็งนะแต่ว่าบางทีถ้าหลวงไข่ไม่ได้กินไวอากร้าเนี่ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันมาทางซ้ายครับแล้วก็เดินขวาครับถูกเปล่าเนี่ยกูเดินถูกไปเนี่ยขวาแล้วก็ไปซ้ายอีกทีนะฮะนี่ครับ แต่ไม่ใช่ที่นี่นะที่หลวงไข่จะมาก็คือว่า จะไปชั้นบนครับ ชั้นนี้แหละครับผมบอกเลยสุดยอด Bloody Murderer ครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะให้ EXP สุดแล้วนะครับบนชั้นนี้นะดูนะ Holy Cross คนอื่นเขา Holy Cross กันเป็นหมื่นนะหลวงไข่ Holy Cross อยู่แค่นี้ ไอ้ Bloody Murderer อันนี้ของ Loli Yuri นะครับได้ 13,281 ครับ ส่วน Bloody Murderer อยู่ไหนครับ นี่ครับ 19,000 ครับ 19,484 นะครับปกติถ้าเซิร์ฟไม่คูณผมยังไม่ค่อยเล่นนะผมรู้สึกว่าเสียเวลาไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ช่วงหลังพักหลังนี่ผมเวลาไม่ค่อยเยอะนะแหมบ่นไปตามภาษาล้วงไข่นะครับบ่นไปเรื่อยเนี่ยก็ประมาณนี้ครับขยะก็ราคาดีพอสมควรของ drop ก็จะมีออริมั้งถ้าโรลี่โรลี่อยู่เนี่ยโรลี่รูรี่อยู่เนี่ยเราควรจะเตรียมเลือดไว้ให้เต็มนะครับเพราะโดนโซทีนึงคือนอนนะครับเลือดนี้คือแทบจะไม่พอเลยทีเดียว นี่ผมว่าฆ่าบลัดดี้ได้2ตัวนี้ก็คือโอลี่ตกครับโอ ลี่ตกเย็ดเค ฆ่าบลัดดี้ได้2ตัวนี่ผมว่าเทียบเท่ากับอนูบิสแล้วนะเราอาจจะไม่ต้องไปแย่งอนูบิสกับคนอื่นมากเห็นไหมฮะ ถ้าจะมาที่นี่ได้นี่ก็คือต้องเลือดเยอะระดับหนึ่งหรือไม่ก็ใส่เสื้อแม่มดแล้วก็อาจจะหลบได้เยอะหน่อยนะครับ ส่วนมอนเนี่ยก็จะแพ้พวกโฮลี่นะครับมาเยอะแบบนี้แกนคอสใส่แม่งเลยไหมนี่หลวงไข่แกนคอสโชว์เลยนะนี่เขาเรียกสายผสมครับ แต่เปลืองปลาชิบหายเลยไม่ได้เปลี่ยนอาวุธด้วยนะก็แกนคอสไปตามเวรตามกรรมนะครับถ้าจะแกนคอสพวกนี้ให้แรงนะครับต้องเคลือบธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือไม่ก็ใช้ขวานฮิวนะครับผมเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว ไม่ถูกใจมันเด็กขาดใหญ่ในลาดมาเยอะๆแบบนี้แกนคอสใส่มั่งเลยใครจะตายก่อนกันนะระหว่างมอนกับหลวงไข่นะมาแม่มาหลายตัวลุมล่ะ แกนคอสใส่มั่งเลย เบื่อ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  นี่จิ้มมอนแบบหมดอะไรตายอยากนะโอ้นี่ไง เอ้ยนี่เมื่อกี้เลือดเกือบเต็มนะแม่งเล่นนี่โซแดงครับผมชิปหายประกันก็ไม่ได้กดไอชิปหายนี่ที่ทำมานี่หมดเลยเนี่ยโถ่เอ้ยนี่เจอต้องเก็บก่อนเลยนะโรลี่โรลี่เนี่ยเก็บก่อนเลยนะอย่าให้มันโซใส่นะโซทีนึงผมว่า 6-7 พันนะหมดนะไม่ใส่เสื้อแม่มดนี่ตายแต่ถามว่าทำไมผมไม่ใส่เสื้อแม่มดนะฮะเพราะผมจะเอาค่าฟรีไงใส่เสื้อกล้ามอ่ะกล้ามวิปเปอร์ถ้าใส่เสื้อแม่มดผมก็หลบพวกนี้ไม่ได้ครับนะพอหลบไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงอีกคือเวลขนาดนี้นะเวล85นะตายทีนึงไม่ใช่เรื่องเล่นนะเพราะปกติแล้วเนี่ยหลวงไข่เนี่ยจะไม่ค่อยตายง่ายๆหรอกนะ เพราะเราคือสายแข็งไงแต่ว่าบางวันถ้าไม่ได้กินไวก้าก็ไม่แข็งเหมือนกันนี่เจอโรลี่โรลี่อย่าปล่อยมันนะเอามันก่อนนะเอาให้ยับนะเอาให้เย็น นะเอาให้ร่วงจากดวงจันทร์เลยนี่ผมว่าโอ้อีลูมาจ้ะอีลูมา ครึ่งชั่วโมงนะฮะได้แมสมา1อันนะครับอีลู1ลูกนะครับออริ1ลูกก็จัดว่าไม่ธรรมดาโอ้โหตรงนี้เยอะว่ะ แกนคอร์สดีไหมวะกูแกนคอร์สแม่งเลยมานอนหรือเปล่านอนหรือเปล่าล้วงไข่ล้วงไข่นอนเนี่ยเอาปั๊มเข้าไปโอ้โหนั่นไง
เพราะปกติแล้วเนี่ยหลวงไข่เนี่ยจะไม่ค่อยตายง่ายๆหรอกนะ
ไอ้ชิบหายกูไม่ยอมประกันกูมีโอ้โดนเยอะไปว่ะโอ้เดี๋ยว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 ปลาหมดปลาหมดชิบหายเอ้ยคือจะแก้ตัวยังไงดีล่ะคือเมื่อกี้ล้วงไข่ก็เห็นว่าล้วงไข่ไม่ค่อยจะตายมาหลายคลิปแล้วนะก็อยากจะตายโชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือความจริงนะฮะ แต่ขยะล้วงไข่ก็โอเคทีนี้โอ้ยเดี๋ยวโซโซ ไอ้เหี้ยไอสัตว์เอ้ยนกแตกเลยกูโอ้ยเซ็งชิบหายเนี่ยอย่างที่บอกคือถ้าอยากให้ดีอ่ะควรจะเอาเสื้อแม่มดมาด้วยนะแต่ด้วยความเปรี้ยวไงคือวันนี้นี่ต้องขอไปจริงๆนะเพราะว่าหลวงไข่นอนน้อยง่วงจริงครับง่วงจริงวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปนอนก่อนนะฮะอย่างที่บอกนะครับปกติเนี่ยสายแข็งก็ไม่ตายกันง่ายๆเนี่ยแต่วันนี้มันง่วงไม่รู้จะทำไงนะครับคือมันเหตุมันสุดวิสัยเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ
Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo.